เจอ เอฟ ซี นะครับ ขอถาม เจเอลดเสียงนิดนึง พอดีเจอ เอฟ ซี นะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้มาซื้ออะไรครับลูกค้า
ผมมาเดินดูครับผมอ้อยพอดีเห็นใน
อ๋อนะครับ
YouTube ของคุณพจน์นั่นแหละ ก็เลยตามมาดูพอดีมาเยี่ยมลูกสาวที่
<laughs> อ๋อครับผม
อ่าเนี่ยรังสิตนี่แหละ
อ๋อ ครับผม คือชอบใจอีมาร์ทตรงไหนตรงไหนเอาบอกความในใจสิ
เออ ก็ชอบอยู่นะไอ สินค้าแกก็โอเคเพราะว่าผมดูใน
ครับผม
YouTube พอดี
เห็นจากช่องผมใช่ไหม
เห็นจากเห็นจากช่องคุณพจน์นี่แหละ
อ๋อครับผม
เออก็เลยเกิดสนใจ ผมมาจากมหาสารคาม
อ๋อ มาจากสารคามนะครับ ก็นะครับ ก็รับชมทางเอ่อของ อี-มาร์ทก็มีนะครับ Facebook แล้วก็
ใช่
YouTube ของ อี-มาร์ท นะครับผม
ครับผม
โอเคนะ
ถ้าเกิดแต่ถ้าเกิด TikTok อ่ะมันจะมีเพลงที่สามารถเปิดได้หลายอย่าง
เออ
บางทีก็จำกัดเรื่องเพลงครับ ที่เปิดใน
ใช่ใช่บางทีหนูว่าอยาก
YouTube บางทีคือ บางเพลงเปิดไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องจำเป็นต้องเปิดเป็นบางเพลงนะครับ
ครับผม เออ
โอเคครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ รับชมคลิปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ
นะคะ ทักไม่ตอบคือวุ่นอยู่ โทรมาได้เลย
ครับ
ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ สาม เจ็ด สี่
ครับผม
ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ สาม เจ็ด สี่ หรือ ศูนย์ แปด หก เจ็ด เจ็ด สี่ สาม สาม สอง ห้า ศูนย์ แปด หก เจ็ด เจ็ด สี่ สาม สาม สอง ห้า นะคะ ไลน์แอดก็แอดอีมาร์ทเลยนะคะแอดตัว A วงกลม E M A R T ตัวเล็กไม่มีเว้นวรรคไม่มีจุดนะคะ
นี่ก็จะมาดูสินค้าของร้าน อี-มาร์ทนะครับ คือละลานตามากเจ้ เออ คือต้องครับผมสวัสดีครับเจ้เดี๋ยวให้เจ้แนะนำนิดนึงนะครับ
ค่ะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปเยี่ยมชมว่าในร้านเรามีอะไรบ้างเพราะบางทีลูกค้าถามว่าเอ๊ะมีอะไรบ้างบางทีเราต้องถามว่ามีหลายๆอย่าง
คือมันมันเยอะจริงๆเจ้
นะคะ เยอะค่ะ นะคะอ่ะเรามาดูที่ตู้คู่ก่อน
ตู้คู่นะครับ
ตู้คู่ของเราก็จะแนะนำเป็นตู้ฮอตล็อก
ครับผม
นะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าฮอตล็อกเนี่ยมันมี mix แต่งเสียงเหมือนเหมือน
อืม
mix ตัวหนึ่งเลย
เหมือนมิกตัวหนึ่งเลยนะ
ใช่ไหมแล้วเสียงมันดีมากตัวนี้ข้างละสามร้อยวัตต์
ครับผม
อาร์ เอ็ม เอส นะคะนะคะเป็นตู้ไม้แล้วก็ราคาจับต้องได้นะคะตู้ไม้หนาพี่พี่พี่ดูไม้เนื้อหนานะเห็นไหม
อืม ครับผม
เนื้อหนานะแต่หนูไม่รู้กี่มิลกี่มิลนะพี่ไม่มีไม้บรรทัด
อันอันนี้ก็คือใช้ไฟบ้านนะเจ๊นะ
นะคะ ไฟบ้านอันนี้เป็นไฟบ้านนะคะ
ครับผม
ตู้คู่จะเป็นไฟบ้าน
ไฟบ้านนะ
แต่จะมีหน้า mix แต่งเสียงไม้แต่งเสียงแบบนี้ได้หมดเลยนะคะ
หน้ามิก ครับผม
ใครชอบคาราโอเกะตู้คู่มาทางนี้นะคะนี่คือ อันนี้ดอกสิบสองนิ้ว
ครับผม
อันนี้ดอกสิบห้านิ้ว
สิบห้านิ้วนะครับ
และอันนี้ดอกสิบแปดนิ้ว
โอ้
รุ่นนี้จะมีสามรุ่นเราเอามาหมดเลยสิบแปด
ครับผม
สิบห้า สิบสอง
ครับผม
ใครต้องการทักอีมาร์ทมานะคะ
อันนี้ก็
ต้องบอกราคาไหม
บอกราคานิดนึงก็ได้เจ๊
ค่ะ ตัวนี้นะคะ สิบสอง นิ้วเราขายอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ
เจ็ดพันเก้าร้อยครับ
ส่งฟรีนะ
ส่งฟรีนะครับ
สิบห้า นิ้ว แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ส่งฟรีเหมือนกัน
ครับผม
ค่าส่งสองตู้ใหญ่ๆนิ้วมหาโหดเลยนะคะพี่ สิบแปด นิ้ว
สิบแปดนิ้วนะครับ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ส่งฟรีเหมือนกันนะคะ
ครับผม
เก้าพันเก้าร้อย แปดพันเก้าร้อย เจ็ดพันเก้าร้อย นะคะ
ครับผม
นี่คือตู้ไฟ
ครับผม
ส่วน ไอว่าก็ยังมีเหมือนเดิม
ก็ยังมีนะ
ตัวไอว่าที่เสียงดีๆเนี่ยเราพลาดไม่ได้ นี่คือ
อืม
เอ็กซ์ แปดร้อย นะคะ
ครับผม
จัดโปรให้พี่พศหมื่นสี่นะคะ จะมีกระเป๋าแถมอยู่หนึ่งใบนะคะ
อืมนะครับดูคลิปเก่าๆได้นะครับ
นะคะ ดูคลิปเก่าๆได้นะคะ ร้านร้านอีมาร์ทนะคะ
เพราะว่าเราเคยลงคลิปไปแล้วนะครับ
ได้ค่ะ ส่วน ตัวนี้ เป็นไอว่าเหมือนกัน ไอว่ารุ่นที่ทำให้ไอว่ามีชื่อเสียงขึ้นมาก็คือไอว่า X สี่ห้าศูนย์ Pro
ครับผม อืม
นะคะ ตัวนี้ สี่ สี่ห้าศูนย์ Pro นะคะ
ครับ
มาละแวกตรงนี้เอาเอาเราเอาตระกูลไอว่าก่อน
คุณไอว่าก่อนนะครับ
ตระกูลไอว่านะคะ นี่ก็คือ เอฟ เอ็ม อันนี้เป็นตัวที่ไอนะจำชื่อรุ่นไม่ค่อยได้ แต่คนเขาจะชอบพกพาไปไหนมาไหนตั้งแคมป์เพราะแบตเพราะแบตมันอึดมาก
อืม ครับผม
อันนี้ตัวจิ๋วๆที่ลูกค้าเขาใช้กันแบบเดินพักเอ่อเรียกว่าอะไรใส่ใส่กระเป๋าตัวเล็กๆไปไหนมาไหนได้
ครับผม
ตัวนี้ก็เสียงดีไอว่าตัวนี้ก็เสียงดีนะคะ
ครับ
X หนึ่งห้าศูนย์ X X X หนึ่งห้าห้า X หนึ่งแปดศูนย์ นะคะ X สองสองศูนย์ นะคะ แล้วก็อันนี้เก้า เก้าสิบ น่าจะเป็นรุ่น เก้าสิบ อะไรสักอย่างเนี่ย หนูจำไม่ได้นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นตระกูลไอว่า
ไอว่า
นะคะ ใครอยากได้ไอว่าที่ร้านเรามีเราคัดแต่ตัวจริงๆของไอว่ามา
ก็ทักแชททัก ไลน์ของอีมาร์ทได้นะครับ
ได้ค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นตระกูลเชอร์แมน ขอเชอร์แมนหนึ่งตัวค่ะพี่วิทย์ นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตระกูลเชอร์แมน ตระกูลเชอร์แมนนี้จะเป็นตระกูลคาราโอเกะหวานหวานไม่เราคัดแต่ตัวไมลอยดีๆมานะคะ อันนี้เชอร์แมนหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าห้าใครอยากร้องเพลงช้าๆ นุ่มๆ ไมลอยโคตรดี ตัวนี้เลยเอะการันตีเอาหัวเป็นประกันนะคะ ตัวนี้ใครบอกว่านี่มันดอก สิบห้า นิ้วใหญ่ไป อันนี้ หนึ่งหกหก นะคะ เชอร์แมน หนึ่งหกหก นะคะ ตัวนี้ก็ไมลอยเหมือนกันดีเหมือนกันนะคะ แต่ตัวนี้จะเสียงตัวตัวใหญ่กว่ามันเป็นปกติที่ที่ที่เบสที่เบสมันหนักกว่านะคะ ตัวนี้ก็เป็นความอมตะของเชอร์แมน อันนี้เชอร์แมน หนึ่งหนึ่งห้า นะคะ ตอนนี้เป็นป้าย gold แล้วนะคะพี่พศ รุ่นรุ่นเก่าจะเป็นป้าย silver ตัวนี้เป็นป้าย gold ป้าย gold อยู่ที่แปด แปดพันเก้านะคะ ตัวนี้ก็ยังเป็นอมตะเหมือนเดิมคือสองหนึ่งศูนย์ นะคะ อันนี้เป็นตระกูลของเชอร์แมนนะคะสองหนึ่งศูนย์อันนี้เป็นไมยูที่ที่เอเอามาที่ที่เอที่เอเอามาเนี่ยคือเอคัดตัวที่ไมลอยดีๆทุกตัวแล้วเสียงดีๆทุกตัวนะคะ
อันนี้คือตระกูลเชอร์แมน
นะคะ แล้วก็ใครชอบเชอร์แมนตัวจิ๋วๆนะมาทางนี้ เชอร์แมนจิ๋วๆนะคะไอตัวนี้ก็เสียงดีอันนี้หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์แปดตัวนี้หนึ่งศูนย์เจ็ดนะคะมีไมลอยทั้งคู่นะคะ
ครับ
เมื่อกี้เราเราข้ามไอว่าตัวนี้ไป
อืม
ไอว่าตัวนี้ตระกูลสามตัวอ่ะตระกูลตัวนี้ก็ตัวนี้ก็โอเคใช้ได้อยู่เสียงนุ่มๆเพราะๆแต่สามตัวนี้คือเป็นตระกูลของคนที่ใช้ไมค์
อืม
เสียงเพลงพอใช้ได้แต่ไมค์ลอยโคตรดีใครต้องการอีเวนต์ไกด์นำทัวร์ครูสอนหนังสือพระเทศแนะนำสามรุ่นนี้ของไอว่าเลยนะคะ
ครับผมอันนี้ดี
สามารถแคปรูปทักมาได้นะคะถ้าเกิดจำไม่ได้นะคะมาต่อด้วยตระกูลของสตอมนะคะ
ครับผมนะครับ สตอมนะครับนี้นะ
สตอมนี่เอาแทบหนูเอามาแทบทุกอ่ะไม่ใช่หนูหนูคัดเฉพาะตัวเจ๋งๆของสตอมมานะคะสตอมตู้ปาร์ตี้นะคะ
ครับผมสตอม
นะคะใครชอบสองตัวเสียงดีๆมาสตอมนะคะที่รีวิวกันไว้หนึ่งหนึ่งศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง หกศูนย์หกนะคะไอตัวนี้เป็นตัวเล็กถือว่าที่เป็นเสียงดีมากในตอนนี้คือ จี เอ็กซ์ แอล
ครับผม
หกแปดหกนะคะ
ครับผม
มาที่ตระกูลของ D Power เอ็กซ์ เก้า ดับเบิลยู นะคะตัวนี้ก็ยังเป็นอมตะของ D Power อยู่เน้นในแนวของเสียงนุ่มนะคะ อันนี้ก็ จี เอ็กซ์ แอล นะคะอันนี้ เอ็ม บี วี เอ่ออันนี้ จี เอ็กซ์ แอล เหมือนกันใครเน้นของถูกและเสียงดีคือตัวนี้นะคะ ปกติ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เอจัดโปรพี่พจน์คนยโสเลยคือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทโอนส่งฟรีให้เลยนะคะ
ตัวนี้นะครับ
สินค้าร้านเอส่วนใหญ่จะจัดโปรส่งฟรีเป็นส่วนใหญ่และสินค้าที่เราส่งส่วนใหญ่เราซื้อประกันสินค้าให้ด้วยนะคะไม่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 ต้องกลัวเลยนะคะ ตัวนี้เป็นแนวของคัตซุนิคัตซุนิเป็นทรงใหม่ๆมาล่าสุดนะคะ คัตซุนิ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ มีไมลอยสองตัวนะคะคัตซุนินะคะดอกสิบสองนิ้วนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงครูวีนัสสองร้องเพลงโคตรดีโคตรดีบอกเลยว่าดีมากๆนะคะใครชอบตู้ไม้ในแนวแบตแถมไม้และมีสามดอกเบสกลางแหลมก็ต้องมาในแนวของ
มาก
เจ โอ เอ และมีไมลอยย่าน ยู เอฟ เอช ไมลอยดีๆสองตัวพี่เบียร์พอจะมีไมลอยให้ดูตัวอย่างหน่อยไหม หยิบเลยคุณจี
มีรอยสองตัวนะครับ
นะคะ ไมลอยของอ่า เอ็ม บี วี จะเป็นอย่างนี้เป็นด้ามอลูมิเนียมดีๆนะคะ เป็นด้ามอลูมิเนียมนะคะ ตัวนี้ ดอก สิบห้า นิ้วนะคะ อยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ โอนส่งฟรีเหมือนเดิมนะคะนะคะ ตัวนี้ดอก สิบสอง นิ้ว เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ และตัวนี้ดอก สิบ นิ้วอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ทุกตัวมี สาม ดอกหมดคือเบสและกลางและแหลมนะคะ เจ โอ เอ ข้อดีคือมีเสียงกลางขึ้นมาด้วยนะคะ กลางอยู่ตรงนี้นะคะ นี่คือเสียงแหลมนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ดอก สิบ ดอก สิบสอง และดอก สิบห้า นะคะ มีแบตเตอรี่ มีล้อลาก ไมค์ที่ให้เป็นไมค์ย่าน ยู เอฟ เอช เป็นด้ามอลูมิเนียมนะคะ ส่วนตัวนี้ Hot Lock ในแนวดอก สิบแปด นิ้ว ใครชอบกลางแจ้ง ตัวนี้ก็ยังเป็นอมตะของ Hot Lock เหมือนเดิมนะคะ หนึ่งแปดสอง เอ นะคะ เป็นดอก สิบแปด นิ้ว มีไมค์ลอยย่าน ยู เอฟ เอช สองตัว ตัวนี้ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ยอด
นะคะ อันนี้คือแค่ตู้แบตแถมไมค์
อันนี้คือตู้แบบแถมไม้นะ
นะคะ อ้ออ้อเรามีตัวจิ๋วๆพวกนี้เราก็มีนะ
อ๋อ
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ อ่ะอ่ะตัวนี้ตัวนี้หน่อย ตัวนี้หน่อย
อืม
ตัวนี้ของ Musical มิว มิว Musical เนี่ย ตัวเนี้ยเสียงใช้ได้ ราคาจับต้องได้ หนูจัดโปรให้พี่พศแค่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท เสียงดีนะ มีหู และที่สำคัญมิว มิว Musical ตัวนี้มีช่องเสียบไมค์
อ๋อนี่ไง
บลูทูธได้ ร้องคาราโอเกะได้ และมีไมค์ลอยแถม
อ๋อ
เราในแง่ของมีไมค์ลอยให้หนึ่งตัว
อ๋อ
แล้วก็มีช่องเสียบไมค์ให้อีกหนึ่งอัน เราสามารถไปใส่ไมค์สายหรือไมค์ลอยเพิ่มเติมได้นะคะมิว
อ๋อ ครับผม
มิว Musical อันนี้เป็นแนวของคัตซูนิ คัตซูนิตัวนี้จะมี จะเป็นทรงสวยๆ มีสายสะพายหิ้วให้
ครับผม
มีไมค์ลอยให้สองตัว ราคาพวกนี้สองสามเราส่งให้ฟรีนะคะ อันนี้ W King W King ตัวนี้เป็นตัวที่มี เขาเรียกว่าอะไร W King เนี่ยจะซื้อยากนิดนึงตรงตรงที่ว่า W King มีแบบหิ้วกับแบบบริษัท แต่ของเอจะเอางานบริษัทที่มีประกันเท่านั้นนะคะ ตัวนี้เสียงดี ใครชอบเบ็ดแนวตุ๊บๆ ก็ต้อง ที เก้า Pro ตัวนี้นะคะ
ครับผม
W King ใครชอบสายสะพายที่มีไมค์ลอยย่าน U สองตัวเป็นไมค์ลอยดีๆ อัดได้เหมือนเดิมนะคะ ก็ต้องเป็น เอ็ม บี วี และเป็นไมค์ลอยย่าน ยู เอฟ เอช ไมค์ลอยชัดๆนะคะ ให้ไมค์ลอยสองตัว ตัวเล็กสะพายได้ ตัวจิ๋ว W King อันนี้ เอช สิบ เอส นะคะ ตัวนี้ อ่า ห้าพันเก้าร้อย มีไมค์ลอยดีๆ หนึ่งตัว นะคะ อันนี้เป็นตู้แบบแถมไมค์ที่เอมี เดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่แปลกมั่งนะคะ ที่เอ๋ไม่เคยที่จะบอกบอกว่าเอ๋มีสักเท่าไหร่อ่ะอ่ะอ่ะลืมลืมลืมตัวนี้นิดนึงก่อนตัวนี้นิดนึงก่อน
ตัว
ตัวนี้เป็นตู้แบบแถมไมค์แบบถูกหน่อยนะคะ
อ๋อสำหรับ
ใครต้องการของถูกนิดนึงโอ้ยฉันมีคุณเอ๋มีงบน้อยสิบห้านิ้ว
อืม
สามพันห้าร้อยเก้าสิบ เอ๋มีของ จี เอ็กซ์ แอล นะคะ
ครับผม
ตัวนี้เอ๋มีประกันให้หนึ่งปีไม่ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ จี เอ็กซ์ แอล สามพันห้าร้อยเก้าสิบ ดอกสิบห้านิ้วมีตัว อี คิว ปรับนะคะ อี คิว ปรับตัวนี้ก็ต้นสิบห้านิ้วเหมือนกัน สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเป็นสิบห้านิ้วนะคะแต่ตัวนี้จะเน้นตัวถูกหน่อยพวกนี้จะให้เป็นไมค์ย่าน V นะคะไม่ใช่ย่าน U นะคะ ส่วนนี่ตรงนี้ที่เราบอกว่าเราไม่เคยรีวิวแต่เราก็มีนะ ตู้เปล่า
อ๋อตู้เปล่า
อันนี้เป็นแนวเขาเรียกว่านะ ดอก ตุดคว่ำใช่ไหมพี่พศ
ใช่ครับหน้าเอ่ออันนี้หน้าหน้าคว่ำหน้าคว่ำ
หน้าคว่ำหน้าคว่ำเนี่ยจะเน้นความเป็นเสียงเบสเนาะ
ใช่
ตุ้มตุ้มตุ้มมาฟังกันได้นะคะไม้ไม้เนื้อหนานะ
ตู้ ครับผมครับ ครับผม
รับแรงกระแทกเบสได้ดีตัวนี้ ห้าพันเก้าร้อย ต่อคู่นะคะตัวนี้เป็นเกรดดีนะไม่ใช่เกรดกระป๋องกระแป๋ง
ครับผมห้าพันเก้าครับผมต่อคู่
นะคะ ส่วนตัวนี้เป็นหน้าหงายหน้าหงายหน้าหงายจะเป็นทรงเดียวกันแต่หงายดอกมาข้างหน้าไม่ได้หน้าคว่ำนะคะตัวนี้กระจายเสียงให้กว้างไกลนะคะนะคะพวกแอมก็มี แอมมี แอมมี อ่าอ่านี่นี่นี่ Power Mix Power Mixer ตัวจิ๋วเราก็มีนะคะ เอาไปต่อดอกสักสิบนิ้วได้เลยสิบนิ้วสิบสองนิ้วตู้บางๆหน่อยก็สิบสองนิ้วได้เลยอันนี้ตัวเล็กอันนี้ตัวใหญ่ขึ้นมีหมดนะคะ
ต่อไป
อันนี้ Power Mix ตัวนี้ โคตรเสียงดีนะคะอันนี้เราก็มีอันนี้เราเอามาสำหรับร้านร้านอาหาร
อันนี้ อันนี้ครอบคลุม ร้านอาหารนะต้องต้องใช้นะครับตัวนี้
นะคะ สิบสอง Channel เดือนนี้นะคะ
ครับผม
Power ตัวนี้เสียงดีมากๆอันนี้เราก็มีสามารถติดต่อสอบถามได้นะคะใครชอบเป็นชุดประกอบ
ชุด เขาเรียกชุดไลฟ์สดคาราโอเกะเลยเนี่ย
ชุดไลฟ์สดคาราโอเกะนะคะใครชอบ
โอ้โหนี่ครับ จัดเต็มเลยนะเนี่ยเจ๊
ค่ะตอนนี้นะคะเรามีหมดทุกอย่างนะคะนะคะตัวนี้ตัวนี้ใครชอบในแนวของกระเป๋าหิ้ว กระเป๋าหิ้ว
อันนี้ต้องเรียกว่าชุดเคลื่อนที่เร็วแล้วเจ๊
เคลื่อนที่ได้เนี่ย
โอ้โหแจ๋วเลยเนี่ยครับ หูหนักเลย
หนัก ไอ้หิ้วไม่ไหวอันนี้ไม่
อย่าหิ้วเลยเจ๊อย่าหิ้วอย่าหิ้ว
อันนี้ก็มี
ครับผม
ชุดนี้ใครใครต้องการก็มีหมดนะคะแล้วชุดนี้มันแถมไมค์ มีไมค์ลอยให้ พี่สามารถเอาไปต่อแค่ดอกก็ไปไหนคาราโอเกะได้แล้วดอกเชอร์แมนตัวนี้ เอส เอ็น สองร้อยนะรู้สึก เอส เอ็น สอง โคตรดีมาฟังที่ร้านได้ใครมีอะไรมาฟังที่ร้านได้นะคะตัวนี้ไฮ
ครับผม
high-end หน่อยอันนี้ก็เป็น power mixer ของ Sherman
ครับผม
sub bass ตัวนี้อา sub bass ตัวนี้เป็น sub bass สิบสอง นิ้วเขาเรียก sub bass active นะคะจะมี power ในตัว
ครับผม ครับผม
สามารถเอาไปต่อไปต่อดอกคาราโอเกะเอ้ตัวต่อพวกลำโพงพวกนี้ได้หมดเลย
ได้ครับ
แล้วก็ไปเพิ่มพลังแต่มี power ขับในตัวนะคะอันนี้สิบสองนิ้ว
ครับผม
อันนี้สิบนิ้ว
ครับผม โอ้โหเรียกว่ามีครบ
ชุดนี้เขาก็มีนะ
สองคูณสองนะครับเสียงดี
ชุดนี้เขาก็มีนะคะสองคูณสองแต่เราเน้นเราชอบอะไรที่หรูหราหน่อยนึงคือเป็นหน้าตะแกรง เป็นหน้าตะแกรงนะคะดอกสิบห้านิ้วเบสลึกๆเบสนุ่มๆนะคะตัวนี้เราก็มีจัดชุดเหมือนเหมือนกันนะคะ
เนี่ยครับ ครับผม ครับผม
สามารถติดต่อได้เหมือนกันนะคะ
ครับผม
หายไปเยอะ
อันนี้เป็นตระกูลคิงคองนะครับ
ตระกูลคิงคองนะคะตระกูลพวกนี้วันนี้ตัวโชว์อาจจะเหลือน้อยหน่อยเพราะว่าโดนปล้นไปหมดแล้วนะคะขายกันไม่ทันเลยวันที่สิบห้าจะมีสวีทเข้ามากับ
อ๋อ
สิบห้าธันวาเนี้ยนะคะจะมีสวีทเข้ามาแล้วก็มี Mountain เข้าเข้าเข้ามานะคะ
ครับผมครับ
ตัวนี้เป็น เอ็ม สิบแปด แต่เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะคะ
ครับผม
ตัวนี้เป็น King Kong เค สองสอง ที่เป็นดอก สิบห้าเบิ้ล เสียงกลางสองอัน
ครับ
เสียงแหลมสองอัน ตัวนี้เป็น King Kong sub ตัวนี้สิบแปดนิ้วอ๋ออ๋อพี่พศตัวนี้เป็นดอกสิบห้านะไม่ใช่ดอกสิบแปดนะ
อ๋อครับสิบห้านะครับอันนี้สิบแปด
ค่ะ อันนี้ดอกสิบแปดนะคะหนึ่งดอกเสียงกลางสองเสียงแหลมสองอันนี้ King Kong ดอกสิบแปด
ครับผม
ส่วนตัวนี้เป็น King Kong King Kong เอ่อ King Kong เค สิบเอ็ด ดอกสิบห้าเบิ้ลแนวตั้งสองอัน
อืม
นะคะแล้วก็เสียงแหลมเสียงกลางสองและเสียงแหลมสอง
ครับผม
ส่วนชุดนี้จะเป็นชุดพิเศษหน่อย
โอ้โห
คนเขาหาว่าเอ๋บ้าแต่เอ๋จัดชุดดีๆเลย
อันนี้ชุดแบบ
เอ๋หมายความถึงว่าตัวนี้เป็นตู้ไม้อัดโครงหล่อนะคะไม้เนื้อหนา
ครับผม
ดอกดอกดอกสิบแปดนิ้วเป็น sub bass นะคะ ซึ่งดอกพวกนี้พอประกอบแล้วมันจะมีราคานิดนึงเพราะมันเป็นเกรด high-end และเอ๋ใช้ในการขับเนี่ยใช้ amp อย่างเงี้ย เนี่ยตัวเนี้ยขับเบสตัวเนี้ยขับเสียงกลางและตัวเนี้ยขับเสียงแหลม
ครับผม อือหือ
แล้ว mix ใบตัวนี้สุดยอด นะคะตัวนี้ มีทำทำได้หมดติดต่อได้ใครอยากได้เกรดไหนติดต่อได้
ครับผม
นะคะส่วนตรงนี้ก็เป็น mix ใบ mix ใบก็มีหมดนะคะ mix mix อันนี้ก็ mix ใบ สายเสยก็โทรมาสอบถามได้อ้ออ้อ เชอร์แมน เชอร์แมนคู่นี้มีรูปไหมเอ่ย จริงๆตัวเนี้ยมันจะมีขาตั้งด้วยนะคะแต่เอ๋ไม่ได้เอาขามาเพราะว่าเอ๋กลัวล้ม
อ๋อ
แต่เสียงโคตรดีเชอร์แมนคู่นี้ไอ้ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย เสียงโคตรดีแล้วก็ เนี่ยเห็นไหมนวัตกรรมใหม่ไม่ต้องมีน็อตนะคะไม่ได้ขันน็อตนะ
อืม อ๋อ อ๋อ
นี่ใช้แม่เหล็กแปะเลยจะวางอย่างนี้ก็ได้หรือ จะแปะอย่างนี้ก็ได้
อ๋อแปะเข้าไปเลยใช่ไหม
แปะเข้าเลยแต่จริงๆอ่ะตัวจริงมันมีขาสีเนี้ย
อ๋อครับ
เป็นขาสีเนี้ย ตั้งอยู่เป็นแนวสูงมันจะพอดีกับชั้นวางทีวีที่บ้านเราเขาออกแบบมาให้พอดีส่วนตัวนี้ไม่มีที่จะวางก็เลยมาวางไว้ขั้นกลางกลัวมันล้มนะคะตัวนี้ก็เป็นเชอร์แมนตัวนี้ก็เสียงดี
อืม ครับผม
ในราคา สี่พัน ตัวนี้ สี่พัน หกร้อยเก้าสิบ ตัวนี้คู่ละ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่เสียงโคตรดี high-end เลยพี่นะคะ
อันนี้ก็คือ
ส่วนตัวนี้มา ตัวนี้มั่งนะคะ เราไม่ค่อยจะ present เท่าไหร่ ใครเอา mix ใบพี่ไปจ้าพี่ mix ใบพี่มาเร็ว อันนี้คือเป็นชุดคาราโอเกะในบ้าน
อยากฟังเสียงก็มาทดทดลองเสียงได้เลยใช่ไหมเจ๊
นะคะ ใช่ค่ะ แล้ว mix ใบเอกเอกก็จะคัดตัวที่ปรับดีๆเจ๋งๆมาเลยนะคะ
ครับผม
อันนี้ก็เป็น mix ใบเหมือนกันอ่าจะมีชุด อันนี้ชุดเล็ก ชุดเล็กสุดก็จะมีแอมเล็กหน่อย แอมร้อยแอมร้อยห้าสิบอ่า mix ใบแล้ว sub bass สิบนิ้ว แล้วก็มาดอกตัวนี้แปดนิ้ว
ครับผม
แต่พวกนี้เราสามารถ up หรือเปลี่ยนแปลงได้
อืม
ไม่ไม่ต้องเปิดจ้ะลูก ส่วนตัวนี้ sub สิบสองนิ้ว สามร้อยห้าสิบแอมนี้ก็สามร้อยห้าสิบวัตต์คูณสองแล้วก็ mix ใบ แล้วก็เราสามารถเลือกดอกได้แต่เอเลือกดอก Hot Rock มาตัวนี้ดอกแล้วเนี่ยเสียงดีมาก
ครับผม
นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกแนวทางที่เขาจะซื้ออ่าส่วนใหญ่คนที่ซื้อเนี่ยเป็นร้านเป็นร้านอาหาร
อืม
หรืออะคูสติกเล็กๆ หรือดีดกีตาร์ ร้านร้านอาหารนะได้เลย หรือคนเป็นบ้านคาราโอเกะก็ทำได้นะคะ
ใช่ครับ อันนี้เหมาะเลย
มาอ้าวนี่นี่นี่ชุดนี้ชุดนี้ ชุดนี้อย่ามองข้าม
โอ้โหชุดนี้
ชุดนี้ส่วนใหญ่จะเป็นชุดของร้านคาราโอเกะห้อง วี ไอ พี ส่วนใหญ่
นี่เลยนะ
เพราะว่าอะไร เขาจะไม่มีตัวปรับแต่งพี่เห็นไหม
อืม
เขากันเขากันลูกค้าแต่งเยอะยิ่งแต่งยิ่งพังทุกเวลาเมาเวลาเมาเมาขึ้นมานะคะ
อืม อ๋อ อันนี้ไม่มีตัวปรับ
อันนี้ชุดร้านคาราโอเกะนะคะ เอใช้ดอก Stomp
ครับผม
นะคะเอใช้ดอก Stomp และอันนี้ sub bass สิบสอง นิ้วเป็น sub bass active นะคะ ตัวนี้วัตต์จะไม่ไปยุ่งกับแอมนะ แอมนี่จะมาขับแค่ดอกเสียงกลางเฉยๆนะคะต่อมงต่อไมค์คาราโอเกะได้หมดเลยนะ
อ๋อครับผม ครับผม
ต่อด้วยชุดที่เอ๋ไม่เคยทำมาก่อนเลย
โอ้โหนี่ชุดจัดหนักเลยนะเจม
จัดหนักค่ะพี่ พี่พศ พี่พศมาดูแอมขับเบสหนูก่อน
<laughs> นี่แบบอือหือ
หนูใช้แอมขับเบสลูกละหมื่นกว่าบาทมา
อืมนี่
มันสามารถที่จะขับตัวนี้ได้สี่ดอกเลยนะพี่นี่ของหล่อไม้อัดแท้นะ
โครงหล่อไม่อัดแท้นะครับ
ใช่นะคะ ตัวนี้แล้วก็เอาตัวนี้มาขับเสียง อันนี้ก็คือขับเสียงกลาง
เสียงกลาง
หนูใช้ดอกอาเล่มานะ ใช้อาเล่ก็ได้เป็นจะวางแนวตั้งเป็นอาเล่นี่คือดอกอาเล่นะอ่ามา
อ๋อ อ๋อครับผม
มันใสตัวนี้มันคือเสียงใสมากเสียงกลางใสมาก
ครับ อันนี้งานกลางแจ้ง
แล้วก็เนื้อเป็นเสียงคะ
งานกลางแจ้งได้เลยนะเจ๊เนาะ
งานกลางแจ้งหนูส่งไปหลายชุดแล้ว หนูส่งให้ตลาด
โอ้
หนูส่งไปภูเอ่อไปภูเก็ตไปไปอะไรไหนนะไปหลายไปพวกอ่าสถานที่ท่องเที่ยวอะค่ะ
ครับ
เขาใช้กันนะคะ
อันนี้คือชุดใหญ่เลยนะครับ
ชุดใหญ่นะคะ แล้วเนี่ยเราเราใส่แอมเท่านี้ สมมติว่าพี่พจน์เนี่ย ไม่พอ สามารถที่จะ
เพิ่ม
เพิ่มดอกได้นะเอาอย่างนี้อีกคู่หนึ่งรับได้สบายๆนะคะพี่
อืม ครับผม
หนูใช้แอมใหญ่มากแล้ว rack ก็
อันนี้คือ อันนี้คือ
rack ดีนะไม่ใช่ rack กระป๋องกระแป๋งนะคะ
อันนี้จัดชุดให้แบบอย่างครบเซตเลยนะครับเจ๊
โอ้โห ขนาดเข็นนี่ยังเข็นไม่ค่อยได้นี่โคตรหนักหนักโคตรโคตรส่วนตัวนี้มาก็โอ๊ยตัวนี้ยังไม่ค่อยสำเร็จเท่าไหร่ถอดตัวอื่นไปทำ
เออ
ก็สามารถทำได้เหมือนกัน
ครับผมก็คือพูดง่ายๆปรับแต่งได้นะครับในร้านเจ๊เนี่ย
ใช่ค่ะไมค์ก็มีไมค์ก็มีสายก็มีมีหมดทุกอย่างนะคะส่วนมากไมค์จะไม่ค่อยได้ present เท่าไหร่แต่ส่วนมากไมค์ดีๆเราก็จะขายเป็น Sherman เป็นส่วนใหญ่
ครับผมนะครับอันนี้ก็เป็น
นะคะ
สินค้าส่วนใหญ่ของร้าน อี-มาร์ท นะครับอันนี้
ใช่นะคะตัวนี้
อันนี้คร่าวๆนะครับเจ๊นะ
คร่าวๆจริงๆก็จะมีเพิ่มอีกนะอ่าแต่เราก็พยายามอยู่พยายามหาตัวที่ดีที่สุดในราคาตรงนี้
ครับผม
เสียงที่หน้าตาแบบนี้บางทีตัวแพงกว่าไม่จำเป็นว่าต้องเสียงดีกว่า
โอเคครับ
มาลองฟังกันได้ร้าน อีมาร์ทขายเครื่องเสียงที่เซียร์รังสิตนะคะมีทั้ง YouTube มีทั้ง TikTok มีทั้ง Facebook
ครับผม
นะคะ ทักไม่ตอบคือวุ่นอยู่ โทรมาได้เลย
ครับ
ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ สาม เจ็ด สี่
ครับผม
ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ สาม เจ็ด สี่ หรือ ศูนย์ แปด หก เจ็ด เจ็ด สี่ สาม สาม สอง ห้า ศูนย์ แปด หก เจ็ด เจ็ด สี่ สาม สาม สอง ห้า นะคะ ไลน์แอดก็ แอด อีมาร์ท เลยนะคะ แอดตัว เอ วงกลม E M A R T ตัวเล็กไม่มีเว้นวรรคไม่มีจุดนะคะเดี๋ยวเอเอานำบัตรให้พี่พศซูมใกล้ๆดีกว่า
โอเคครับได้ได้ได้เจ๊
อ๋ออ๋อนี่ก็มีอีกนะแหมมันเยอะแต่มันเต็มไปหมดเลยไม่รู้จะวางตรงไหนเลยพี่เนี่ยเนี่ยเต็มไปหมดแต่หนูก็ไม่มีเวลาจัดเลยพี่วันนี้วุ่นมากๆนะคะเนี่ยค่ะมีหมดนะคะ
โอ้ นี่
power มุ้ง power mix มีมีหมดนะคะ นำบัตร
นี่นะครับนามบัตรนะครับ นามบัตรของ อี-มาร์ท นะครับผม ก็เดี๋ยวผมขึ้นไว้หน้าจอแล้วกันนะครับตัวนี้นะครับ โอเค
ได้ค่ะมีอะไรติดต่อสอบถามได้ถ้าเกิดแม่ค้าเสียงดังคือแม่ค้าเหนื่อยกระหืดกระหอบให้อภัยแม่ค้าด้วยบางทีแม่ค้าบอกจะโทรกลับแม่ค้าไม่โทรกลับก็ลูกค้าก็โทรกลับเพราะแม่ค้าลืมไปแล้ว <laughs> เพราะลูกค้ามันเยอะมากแล้วแม่ค้าบางทีลืมอ่ะมันเร่ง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 มันก็จะลืมกันหน่อยนะคะ เออแม่ค้าบางทีไม่ได้มีเจตนาที่จะไม่ตอบแต่บางทีมันด้วยความอายุมันมากขึ้นเรื่อยๆนะคะนี่มันก็มีหลงหลงลืมลืมกันได้บ้างนะคะ
โอเคครับ ครับผมขอบคุณนะครับเจ๊ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ได้ค่ะขอบคุณพี่พศค่ะขอบคุณค่ะ